สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ ผ่านทางมานะครับ ก็ ช่วงนี้เราก็มาตัดน้อยหน่ากัน นะครับเป็นการบังคับน้อยหน่าให้ ติดดอกนะครับทำนอกฤดูนะครับ นี่ครับ เลาะหมดเลยนะครับ นี่ครับสังเกตดูว่าถ้าเรามีลูกเราก็จะเห็นลูกนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพา ตัดทั้งต้นเลยนะครับ เพราะว่าปกติผมจะทำแบบ ตัดแบบแป๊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 บผมก็เลิกถ่ายแล้ว <laughs> นะครับแสงไม่ให้นะครับวันนี้อากาศดีนะครับ ขนาดตอนประมาณสี่โมงเช้ายัง ไม่มีแดดเลยนะครับ อากาศ ร่มรื่นเย็นดีนะครับ ประจวบกับลองกล้องใหม่ด้วยครับ ก็ตะไคร้รุ่นนี้คมนะครับ ช่างใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับใส่ถุงมือด้วยนะครับ ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณพันสองพันสามนะครับ
ค่าแรงสามร้อยบอกเขา
ฮะ
ค่าแรงสามร้อย
นะ <laughs> ค่าแรงสามร้อย <laughs> คนตัดมาค่าแรงสามร้อยนะครับ
ไปขึ้นทุกปีค่าแรงอยู่คงที่
นะ อย่าไปคิดอะไรมากนะ
อืม
เออถ้านะ เลิกตัดนะก็
เกิน
จากจากซื้อพันสองใช่ไหมนะขายเก้าร้อยนะก็เท่ากับนะ หายไปแค่สามร้อย
แต่ไกลขึ้น
ได้ตะไคร้ใช้ทั้งฤดู
อืม
น่า
ขึ้นทุกปี
ปีหน้าเราก็ซื้อใหม่นะครับถ้า ใครอยากได้ตังค์ไปใช้ก็พอเลิกตัดเราก็ขายต่อ นะครับ ขายต่อก็ปีหนึ่งเนี่ยเราจะขายต่อ ขาดทุนกำไรไปประมาณสามร้อยนะครับแต่เราหากินไปครึ่งปีแล้วนะครับก็คิดดูเอานะครับ <laughs> ตะไคร้ไม่แพงครับ
อืมขึ้นทุกปีแต่ก่อนเลยค่ะ
อืม ถึงตะไคร้ขึ้นทุกปีเราก็ขายออกทุกปีนะครับ <laughs> แล้วก็จะได้ตะไคร้ใหม่ๆทุกปีนะครับ ส่วนคนไหน ไม่อยากขายก็เก็บไว้ตัดปีหน้านะครับ ก็ทุนมันก็จะจมนะครับ
ตัดไปหลายปีอยู่
แต่ก็ถ้าถ้าเอาไว้ตัดก็สี่ห้าปีนะครับ ก็ตัดได้สบายนะครับยังคมอยู่นะครับ เราก็ใช้กระดาษทราย ถูๆนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าใคร ร้อนตังก็ ปล่อยไปนะครับ โอ้โหซื้อซื้อพันสองนะครับ ใช้ทั้งปีนะครับ ขายต่อเก้าร้อย นะครับ เท่ากับว่าเราเสียแค่สามร้อยเท่ากับเรา ซื้อตะไคร้แค่สามร้อยเองนะครับ วันหนึ่งซื้อตะไคร้สามร้อยใช้ได้หนึ่งปีนะครับ <laughs> ก็บางคนก็ซื้อใหม่บางคนก็ไม่ได้ซื้อนะครับ
ของแพงก็ใช้หลายปีหน่อย
อืม
ของถูกก็ตามราคา
นี่ครับถ้าเราเห็น สังเกตดูนะครับ เราจะเห็นลูกมันนะครับ เราก็จะหลบ นะครับ แต่ถ้าช่วงเป็นดอกเรามองไม่เห็นเราก็อีกอย่างเราก็ไม่รู้มันจะติดไม่ติดนะครับ ก็ต้องเอาไปเลยนะครับ ไปรอไม่ได้ แต่ได้เห็นเป็นลูกแล้ว
ชอบลูก
เราก็
ชอบดอก
ระวังไว้นะครับ อ่ามาดูนะครับว่าต้นหนึ่งเนี่ยเราจะใช้เวลาตัดมันประมาณกี่นาทีนะครับ อันนี้สำหรับมืออาชีพนะครับ ยังไม่เน้นมือสมัครเล่นนะ <laughs> จับเวลาไม่ได้ อันนี้มืออาชีพนะครับ ลองดูต้นเตี้ยๆนะครับ ต้นเล็กๆ อย่างน้อยหนาปีสี่นะครับ ปีสี่ ปีสี่ปีห้านะครับ อ่ามาดูกันนะครับ ว่าต้นนี้ใช้เวลากี่นาทีนะครับ
ลูกช้าหน่อย
อ่า
ถ้าไม่มีลูกมันก็ไปไว ก็ต้องระวังนี่สี่ลูกเลยเนี่ย
เนี่ยครับ
มันไต่ไปเลย
เนี่ยตัวเนี้ยก็มีสี่ลูกนะครับ นี่ครับ ต้องระวังนะครับ
ไม่ระวังลูก หยุดหน่อย
อันนี้ชำนาญการนะครับ เข้าตั้งกา เข้างานตีห้าครึ่งนะครับ เลิกบ่ายโมงครึ่ง ไอ้บ่ายโมงนะครับ พักกินข้าวครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับ จะเสร็จแล้ว อ่าเดี๋ยววนไปทางนู้นครับสาว สาวใบทิ้งให้ อ่า จะได้เห็นชัดๆ ครับดูเวลาตัดดูให้ทันนะครับ <laughs> หลุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็ส่วนใหญ่ถ้าต้นเล็กๆจะไป คนเดียวนะครับต่อหนึ่งต้นนะครับแต่ถ้าต้นใหญ่ถึงจะไปสองคนนะครับ ช่วยกันปีนช่วยกันตัดถ้าต้นเล็กๆตัดสองคนเดี๋ยวตะไคร้ตำมือตัวเองกันนะครับ เดี๋ยวตะไคร้แทงกันนะครับ อ่า แล้วก็ช่วงนี้มันเหลือนิดเดียวเราก็ยังไม่เข้าไปใกล้นะครับเดี๋ยวตะไคร้แทงมือผมนะครับ <laughs> นี่ครับพอตัดเสร็จก็จะ โปร่ง นะครับดูสังเกตดู นะครับจะโปร่ง แดดส่องเข้านะครับ บางคนถามนะครับตัดแบบนี้ช่วยให้ออกดอกยังไงนะครับก็ เขาไม่มีใบนะครับในหน้านี่พอแตกใบเขาจะแตกพร้อมดอกนะครับเขาจะแตกมา แตกช่อนี้มานะครับแตกตามตามตามใบที่ว่าไอ้นี่ครับตัดเสร็จนะครับเราต้องรูดทิ้งนะครับแบบเนี้ย รูดทิ้งเพื่อให้ใบ ออกนะครับเขาจะได้แตกถ้าใบยังอยู่อย่างนี้เขาก็จะไม่แตกนะครับ เพราะว่ามีมีใบเลี้ยงอยู่นะครับเขาจะไม่แตก ถ้ารูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะแตกไวเลยไม่เกินสองอาทิตย์นะครับเราก็จะเห็นตอเล็กๆมาพร้อมดอกนะครับ เนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะรูดรูดก่อนตัดนะครับ หรือถ้ามันแบบบางๆเล็กกิ่งเล็กๆกะว่ายังไงก็ไม่ติดก็ ตัดชิดไปเลยนะครับ แต่น้อยครั้งนะครับเพราะว่าเพื่อเพื่อจะติดนะครับเขาจะเอาไว้ อ่าก็ หมดต้นพอดี นะครับ ก็แปดนาทีกว่าๆคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับสวัสดีครับ